สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ เรามาเรียนรู้กันในเรื่องของคำวิเศษนั่นเองนะคะสำหรับคำวิเศษนั้นมีเนื้อหาบทเรียนเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูกันได้เลย นะคะ ในเรื่องของคำวิเศษนะคะ คืออะไร คำวิเศษนะคะก็คือคำที่ทำหน้าที่ขยายคำนาม ขยายคำสรรพนาม ขยายคำกริยา ขยายคำวิเศษ เพื่อให้ได้ใจความที่ชัดเจนขึ้นนะคะคำวิเศษมักจะอยู่หลังคำที่นำมาขยายนะคะ หรือคำวิเศษก็คือคำที่ขยายคำต่างๆนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเราจะมาดูประเภทของคำวิเศษนะคะ สำหรับประเภทของคำวิเศษมี10ประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทที่1เรียกว่า ลักษณะวิเศษ 2. กาลวิเศษ 3. สถานะวิเศษ 4. ประมาณวิเศษ 5. ปริชาวิเศษ 6. นิยมวิเศษ 7. อนิยมวิเศษ 8. ปฏิญาวิเศษ 9. ปฏิเสธวิเศษ และ 10. ประพันธวิเศษนะคะ มีทั้งหมด10ประเภทด้วยกันนะคะ นักเรียนก็ค่อยๆทบทวนไปเรื่อยๆนะคะ เรามาดูนะคะประเภทที่1นะคะ ที่เรียกว่า ลักษณะวิเศษนะคะ ลักษณะวิเศษก็คือคำที่ขยายนะคะคำอื่น เพื่อบอกลักษณะของคำนั้นๆนะคะ เช่น อาจจะบอกขนาด สี เสียง กลิ่น รส สัมผัส และอาการนะคะ เช่นคำว่ากลม ใหญ่ หอม เขียว เปรี้ยว หนา เป็นต้นนะคะ ต่อมานะคะ ประเภทที่2นะคะ กาลวิเศษนะคะคำนี้ก็คือคำที่ขยายคำอื่นเพื่อบอกเวลานะคะ กาลวิเศษขยายคำอื่นเพื่อบอกเวลา เช่นคำว่าเช้า สาย บ่าย เย็น อดีต อนาคต เป็นต้นนะคะ ต่อไป 3 สถานะวิเศษ สถานะวิเศษก็คือคำที่ขยายคำอื่นเพื่อบอกสถานที่นั่นเองนะคะ เช่นคำว่า ไกล ใกล้ บน ล่าง เหนือ ใต้ เป็นต้นนะคะ ต่อมานะคะ ประเภทที่ 4 นะคะ ประมาณวิเศษ ประมาณวิเศษ คือคำที่ขยายคำอื่นเพื่อบอกจำนวนนับหรือบอกปริมาณนั่นเองนะคะ เช่นคำว่า 1 2 3 มาก น้อย จุ เป็นต้นนะคะ ต่อมาประเภทที่ 5 ปริจฉาวิเศษ ปริจฉาวิเศษนะคะ คำนี้คือคำที่ขยายคำอื่นเพื่อแสดงความสงสัยหรือคำถามนั่นเอง เช่นคำว่าใคร อะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร เท่าไหร่นะคะ ต่อมาประเภทที่ 6 นิยมวิเศษ นิยมวิเศษคือคำที่ขยายคำอื่น เพื่อบอกความแน่นอน หรือบอกความชัดเจน เช่นคำว่า นี่ นั่น เอง ทั้งนี้ ทั้งนั้น แน่นอนนะคะ เรียกว่านิยมวิเศษนะคะ ต่อไปประเภทที่ 7 อนิยมวิเศษนะคะ จะตรงข้ามกันกับนิยมวิเศษนะคะ อนิยมวิเศษนี้คือคำที่ขยายคำอื่น โดยไม่บอกกำหนดที่แน่นอน หรือไม่ชี้เฉพาะนะคะ เช่นคำว่า เมื่อไร ที่ไหน อย่างไร ทำไม ฉันใด อื่น เป็นต้นนะคะ ต่อไปประเภทที่ 8 นะคะ ปฏิญญาวิเศษ ประติญญาวิเศษ คือคำที่ขยายคำอื่นเพื่อแสดงอาการรับรอง หรือโต้ตอบขานรับนั่นเองนะคะ เช่นคำว่า จ้า จ๋า นะคะ เออ พะยะค่ะ ขอรับ เป็นต้นนะคะ คือโต้ตอบขานรับนั่นเองนะคะ และประเภทที่ 9 นะคะ ประเภทที่ 9 ปฏิเสธทวิเศษ ปฏิเสธทวิเศษก็คือคำที่ขยายคำอื่น เพื่อแสดงความปฏิเสธหรือไม่ยอมรับนั่นเองนะคะ เช่นคำว่า มิ ไม่ มิใช่ ไม่ได้ มิได้ หาไม่ได้ เป็นต้นนะคะ และประเภทสุดท้ายนะคะ ประเภทที่10นะคะ ประพันธวิเศษนะคะ ประพันธวิเศษนะคะคำนี้ไม่ได้ขยายนะคะ แต่เป็นคำที่ทำหน้าที่เชื่อมคำหรือเชื่อมประโยคนะคะ ให้มีความเกี่ยวข้องหรือสอดคล้องกันนะคะ เชื่อมคำหรือเชื่อมประโยคให้มีความเกี่ยวข้องหรือสอดคล้องกัน ประพันธวิเศษนะคะ เช่นคำว่าที่ ซึ่ง อัน ดังที่ เผื่อว่า อย่างที่ เป็นต้นนะคะ ทีนี้เราจะมาดูหน้าที่ของคำวิเศษนะคะ หน้าที่ของคำวิเศษนะคะ 1 ก็เช่น คำวิเศษทำหน้าที่ขยาย คำนามที่อยู่ข้างหน้า เช่น ประโยคนี้เรามาดู คอนโดสวยราคาไม่แพง คำว่าสวย เป็นคำวิเศษ ขยายคำนามคำว่าคอนโดนั่นเอง กลายเป็นคอนโดสวยนะคะ ต่อมา 2 คำวิเศษทำหน้าที่ขยายคำสรรพนามที่อยู่ข้างหน้า เช่น ฉันเอง ที่เป็นคนบอกให้เขาทำการบ้าน ในประโยคนี้นะคะคำว่าเอง เป็นคำวิเศษที่ขยายคำสรรพนามคำว่าฉันนะคะ กลายเป็นฉันเองนะคะ 3. คำวิเศษทำหน้าที่ขยายคำกริยา เช่น คนตื่นเช้า มักได้รับประทานอาหารตรงเวลา ในประโยคนี้นะคะคำว่าเช้า เป็นคำวิเศษที่ขยายคำกริยาคำว่าตื่นนั่นเอง กลายเป็น ตื่นเช้านะคะ และ 4 นะคะ คำวิเศษ ทำหน้าที่ขยายคำวิเศษด้วยกันเองนะคะ เช่น เธอคนนี้รูปร่างหน้าตาน่ารักมาก คำว่ามากในประโยคนะคะ เป็นคำวิเศษ ขยายคำวิเศษ คือคำว่าน่ารัก กลายเป็นน่ารักมากนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ จบไปแล้วสำหรับบทเรียนเรื่องคำวิเศษ มีทั้งหมด 10 ประเภทด้วยกันนะคะ นักเรียนก็กลับมาทบทวนได้นะคะ คุณครูก็จะลงคลิปไว้นะคะ ให้นักเรียนทบทวนนะคะ แล้วคุณครูก็ มอบหมายนะคะงานให้นักเรียนนะคะ ได้ตอบคำถามนะคะ ในใบงาน ที่คุณครูได้แจกให้ของสัปดาห์นี้นะคะ เรื่องคำวิเศษนะคะ ให้นักเรียนเติมคำวิเศษนะคะ ลงในประโยคให้เหมาะสม และ แบบฝึกหัดที่2ก็ให้นักเรียนนะคะนำคำวิเศษมาแต่งเป็นประโยคนะคะ ให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์นะคะ สำหรับนักเรียนคนไหนที่ทำเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ส่งงานคุณครูได้ที่ไลน์กลุ่มของเรานะคะ คุณครูจะ รอนะคะ เช็คใบงานของนักเรียนทุกคนอยู่นะคะ สำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ แล้วเราจะมาพบกันใหม่นะคะ ในชั่วโมงหน้านะ สวัสดีค่ะ